สวัสดีครับ ร้าน Elffin Farm เชียงราย วันนี้จะพามาดูเมนูชื่อ The Melon Paradise เมนู Signature ห้า ปีที่ขายดีตั้งแต่วันแรกกันครับ เมนูนี้เราจะใช้ melon สายพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ เนื้อสีเขียวนะครับ เลือกที่เปลือกเป็นลายตาข่ายสวยๆนะ ความสุกกำลังดี รสชาติก็จะหอมๆหวานๆแล้วก็ฉ่ำน้ำมากๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องแช่ melon ไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ค่อยๆเอามาแบ่งแบบนี้นะ ตอนหั่นก็ต้องจับ melon เบาๆมือด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเนื้อ melon จะช้ำและเละเอา จากนั้นเราก็หั่นเนื้อ melon ออกจากเปลือก และหั่นให้เป็นชิ้นพอดีพอดีคำ เวลาทานจะได้จิ้มทานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็แวะมาตกแต่งจานเสิร์ฟด้วยดอกไม้หลากสีสัน เพิ่มความสวยสดใสของเมนูนี้ เสร็จแล้วเราก็เอา melon ทั้งชิ้นที่เราหั่นไว้มาวางบนจาน แบบนี้เลยเป็นไงล่ะ สวยไหม ถึงขั้นตอนไฮไลท์ที่ต้องใช้สมาธิสูงมากๆ คือการกดไอติม soft cream melon ญี่ปุ่น สูตร signature ของเราลงบนเนื้อ melon ที่หั่นไว้ ขั้นตอนนี้เราต้องคอย control เพื่อไม่ให้ไอศครีมล้มนะครับ ว้าว เวลากดเราก็จะได้กลิ่นหอมของ melon ลอยขึ้นมาเตะจมูกเลยนะครับ หอมมากๆเลย สุดท้ายเราก็โรยท็อปปิ้งด้วยกราโนล่าและอัลมอนด์อบกรอบ ปักธงสักหน่อย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ The Melon Paradise จากร้าน Elffin Farm เชียงราย แล้วเจอกันนะครับ